นอนลูกจะนอนตะคี พอเด้อ
มาห่อขนมกันมาในพี่น้องจ้า
บ่ ไปไปเอาเขากล่องพุ่น
นอน
แม่กับป้าโตใส่กล่องนี่เอา
เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีอีกรอบ มาห่อขนมกันบัดนี้ ใส่กันง่ายๆถั่วเหลืองตำกับน้ำตาลแล้ว อันนี้ก็ข้าวเหนียว
มึงไหนแฟนพอแฟนเมีย
อันเดหันหานุ่มใส่ปาก
หนึ่งเฮ็ดคือข้าวเหนียวมูนเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำกะทิใส่น้ำตาล
พอกับแม่มึงนี่สบายเนาะ
ใส่มันใส่ทางใดล่ะ
ออกมากับบไดีเลี้ยงเนาะ
เนาะจะและแต่
เฮ้ย อีหยัง
ใส่ทางปลายเหรอ
ฮะ
เอาข้าวลงก้อนเหรอ
อีหยังเดียวนี่ กินดีแหละ
ข้อยคือห่อยาวๆบ่เป็นล่ะ
อือ สิกินแล้วก็กิน
อ้อยฮ้อน
จับเอา มาไว้ จับเอาขวดนุ่มไปจับตีนหยัง หืม
ต้องใส่หลายบ่ใส่มันนี่
เออใส่หั่นแหละ
ใส่แน่นอนบ่
ป้าเบิ่งอย่ามันเรือใส่ให้มันเบิด จะช่วงแม่จ่อยแห้งอยู่ จ่อยแห้ง
บ่จอยดอก
โอ้ยเฮ็ดห่อใหญ่โพด
จะสิจอยหยัง
แบบนี้เหรอ
นั่นแหล้วบอกว่าต้องคิดนะมันหลายมันครับ ไปจ่อยเวลามันไปคิดอยู่บ่นอยู่ บอกมันไปหาเงินหาครับมันสิบ่นหามันเฮ็ดหยังบัดมันอยู่บัด เรียนถือกัน บัดมันไปบัดบ่นหาแต่มันอยู่ คิดนำล้านน้อยอยู่
ที่ไปคิดอะไรบอกค่ะ
อืม อยากแต่มันบ่มีเงินใช้บ่นอยู่ เหนื่อย
คิดมันบอกยินไปคิดแล้วมันยังบอกค่ะ
เนาะ ยิน มึงไปขอเงินนำ พอมึงมาให้เอาคำมึงใส่เด้อ มึงบ่
มันเป็นห่อข้าวต้ม อืมเขาห่อยาวๆเหรอ
อืม เขาใส่เขาหลายโพด
ใส่บวงเดียว กะ กะซ้ำนี่ต้นเนาะพี่น้องสิให้ห่อส่ำใด ห่อลำลัดห่อสวยๆเลย แบบนี้เราบ่ได้ได้เราต้องเป๊ะ
ศาสตร์หน้าจะได้ ศาสตร์หน้าจะได้เพียวๆ เอ้ยจักจั่งใด ข้อยบ่เป็นพี่น้อง
เอาอันนั้นที่มาทางเขาสิ
โอ้ย
หืม
ตัดอาการป่วยทางคน
ใส่มันก็ใส่พอแปะๆเอาไป
เฮ้ย มันคือใบตองมันคือใหญ่จัง ดู
อีหยังอันนั้นน่ะ
ปวด
โอ้ยกูปวดเลย
<laughs>
มันบ่แม่นข้าวต้มมัดสิมาห่อแล้วนี่ นี่คือห่อสม เจ้าเฮ็ดกล้วยแบบนี้ซะก่อน
เออเจียนในเบิ่งนี่
อืมเนาะ
นี่
บ้าบอ
<laughs> ห่อข้าวต้มพี่น้องห่อข้าวต้ม ไปใส่บาตร ครับเราต้องห่อเล็กๆยาวๆเกิดชาติหน้าจะได้ยาวๆสูงๆ
เนี่ยครูสิหัวควัน
เราทำสวยๆเข้าไว้
รอ เนี่ยจังซี่ตัวจังสวยๆก็ได้
เราจะทำหุ่นดีๆ ดู
โอ้ยพอพอ คันสิห่อแบบนั้นนะ หรือว่าเขาใส่ใส่อันนี้มันทั้งเทิง
พี่น้องนี่ข้าวต้มไข่
ใส่ใส่มันทั้งหัว พอโอ้พอ
โอ้ของเพิ่นนะไหนล่ะ <laughs> ดูของเพิ่น <laughs> ของ
โอ้ยเขาก็ห่อแบบนี้แต่บัด
ได้สามกีบแล้วนี่ โค้มกัน
อย่ามาโคมฉันนะ มันยาวอ่ะ ยาวก็เสีย
อ่ามันมุกนั่นนะเฮ้ย
มกเนี่ย
คือหัวแหลม
เอา ข้าวต้มพัดเขาก็เฮ็ดนั่นนี่แต่ว่าบ่แม่นข้าวต้มมัดคือเจ้านั่น สิมาผูกติดกันเหรอ
บ่ได้ผูกติดกันเฮ็ดจั่งซั้นเราก็เคยห่อมัน
อันนั้นมันข้าวต้มมัดแล้ว
จากไว้เบิ่ง
มันสิได้ มันสิได้จักห่อ
จากไว้เบิ่งเตือนในหวดน่ะ
โอ้ยมันคือของข่อยน่าจะไปเอามาเบิ่ง เขาเฮ็ดพอหลอดยาวๆ
เออหวานอยู่เนาะ หวานอยู่เลย เบิ่งชิมกัน อร่อย
ต้นซึ่งมันต้นคือบ่ขางสิหนึ่งแต่ตัวใดหนึ่งใส่ตึกหน่อยบ่
บ่มันก็ข้างน้ำแบบ
ของเฮามันคือบ่ยาวแม่
อืมดีมันก็งาม ใช้ของสจิก
โอ้
เห็นแต่ห่อกระตุ่มโคกมาแล้วเนี่ย
อืม จักสิใส่ทางใดแปะใส่เลยเหรอใส่มันเอาลงก่อนแล้ว
ปกติซ้อมกองก็ได้เนี่ยอันนั้นเนาะ กระต้องเฮาแห้งอยู่บ่
อันใด
บ่โพกบ่เขะบ่
บ่แห้งคักปานใด บ่เฮ็ดห่อใหญ่ปานใด
มาเฮ็ดห่อใหญ่นะ มันกระตุกนี่ ดีไปดีไป ติดกระตองเด้อ
วินก็อยากบ่ วินก็อยากบ่
ข้ามตัดอันนั้นมาให้แม่นะสิทางกดมันวิทข้ามข้ามไอ้มีดตัดหากระตองหานะการกระตองหานะไว้
ฮะ
นี่มาทางกดมานี่
มันก็รอแล้วบ่
อืม อืม
ห่อแบบห่อสมเหรอ
อืม มันบอกทางกดมา
เอาตามถนัดละกันเอา
เออเฮ็ดได้ไดก็ได้เฮ็ดนะ
เอาตามถนัดละกัน
อ่าของแม่ อืม มันบ่อันนั้นปานใดนี่ อืม อืมของเจ้าละงะ กินบ่เป็นเนาะอีพ่อเจ้า นี่จะให้พ่อกินนะ โอ้ยตาผมก่อนมันแห้ง
มีแต่สิให้ลูกเดียว
โอ้ย
หืม
สองโมงครึ่ง
หืม เนี่ยเอาแบบนี้ งามเนาะ
ห่อกระตุกห่อใส่บาตรเจ้าอันใหญ่
อย่าดิ้น อันนี้น้อยป่ะ
อันน้อย
เฮ็ดยาวๆบ่เป็น มันก็บ่คือห่อขนมหมก
อันแล้วเพิ่นห่อเขายังมองบ่เป็นแล้วเฮ็ดแล้วที่ห่อบ่เป็นแล้วสิถอดเอา
อืม
ลงงาน เขาสิถอดเอาข่อยห่อบ่เป็นข่อยยังห่อบ่เป็นเอง
สิได้พอซาวบ่นี่
แล้วก็เอา
เต็มไปเด้อ
เฮ็ดอีกเนาะเอานะ เจ๊เอ้ยแต่งเนี่ยไปเพศนะเจ๊เอ้ย ต้องโมบุญเถอะของแรกยากลูก
มันบ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งในกล่องแล้วคือง่ายเนี่ยมันน้อยๆ
เอามาเฮ็ดใหม่กระตุกมากิน
<laughs> มิ้นกินอัน เพิ่นเฮ็ดเป็น
ถ้าน้องคนครับในเฮ็ดอิหยังก็ได้ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เอาพันผาน
อ่ะ
พันสอง
เบิ่ง อย่าพาเอาเฮ็ดนะแม่นะลูก ค่ำค่ำบอกหาตัดอันไหนก็บ่ได้ตัดค่ำค่ำกับค่ำนอนอยู่ฮะ เบื่อน้ำลูกนี่ดิ เบิ่งนะวิน อันเบื่อน้ำผู้นี้อีกนี่ อ่ะเห็นอันนี้ลูกเออ
ซุ่มซุ่ม
ละบาดนั้นละบาดเหล่าบาดนากา
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยได้ซึ้งหนึ่ง ซึ้งหนึ่งพอดีเดี๋ยวไปนึ่งก่อนเจ้าข้างแล้วนี่นะ
อืมค้างไว้เดือด
สุกเดี๋ยวค่อยมาชิมเบิ่ง เอา มาแล้วเหรอ กำลังยกมือ ซิมดูจ้าซิมดู ฉันจะเอาให้เธอซิม ห่อไหน
ฉันทำให้สิ้นแล้ว
ห่วยให้ซิม
โอ้ยง่วงหาวนอน
ตื่นแต่เช้าแล้วโอ้ยห่อนี่งามโอ้
ข้าวต้มเพิ่นนั่นน่ะหัว
ก็แนวนี้แต่ว่า
หัวใหญ่กดแหลม
แต่สีหัวบ้านเพิ่นห่อผัดห่อแบบนี้
เขาห่อ
พี่น้องเอ้ย
น้อยๆน้อยๆน้อยๆ
อีแม่ว่าเอ้าบ้านเจ้าห่อแบบนี้บอกเพิ่นว่า บ้านสุเพิ่นผัดห่อแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย
อืมห่อแบบนี้อันน้อยๆน้อยๆน้อยๆก็ห่อแบบนี้
ห่อแบบนี้ ห่อคือห่อสมแต่ว่า บ่คือห่อสม เอ้าซิมตัวนี้
ห่อน้อยๆแบบนี้ บ่ ชิมเบิ่งล่ะเจ้าข้อยยังบ่ทันอยาก
ห่วยสิได้ฮู้ว่าฝีมือข่อยแซ่บส่ำใด
สุกแล้วบ่
เดี๋ยวมาลุ้นหวยกันนะพี่น้องเอ้ยมันนี่ซื้ออยู่นะคะพอได้ ทานซุกนะมันซุกแล้วเอาเถอะดู
แต่บ่ได้ฝันหยัง
ซื้อน้ำอาเจอำมาลาซื้อๆค่ะ
เฮาก็บ่ได้ฝันหยัง ซื้อนำแม่เสี่ยวมาล่านะ
ปิดไว้ มีกากด้วย ไม่ต้องเป่ามันไม่ได้ร้อน อย่าขาย หวาน
อืม
บ่มีใบบ่มีใบเตยใส่
แต่แบบหวานกำลังหวานแบบ
ถ้าแม่นมีใบเตยใส่พี่น้อง
หวานแบบใช่ไหมสำหรับข่อยข่อยเป็นคนมักกินหวาน อืมครับคือแต่ก็หวานหน่อย
อันนี้ อืมหวานมากครับมือ แม่เอาไปมากหวาน นี่ก็ยังบัดนี้ ยังห่อขาวได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ตอนแรงๆพุ่นละ อ้าวฟักเส้น ห่อสม
ห่อข้าวมื้ออื่น
ก็ห่อไว้ มื้อแลง
บ่ห่อตื่นมาห่อประมาณติอีนั้นสามโมงห่อตื่นแต่เช้าๆมาห่อบ่ได้ห่อไว้แต่มื้อแลงแต่ว่าเราเตรียมของไว้
แด่
สิสีกะต้องไว้ สิพักสมให้เพิ่นอีกจักสามห่อ แล้วก็สินอน
อืม อร่อย
บ่ได้ไปไส
ไปขาย
มาบ้านก็บ่ได้ไปไส ชวนไปเบิ่งนกกระจอกก็บ่ไป
กับนกกระจอก ถือว่าผ่านค่ะอร่อยแซ่บ หวานมัน เดี๋ยวมารอรุ่นเลขกันเนาะพี่น้องมันนี่ก็ซื้อไปอยู่ค่ะเบาๆหุ้นละเจ้าสามสิบบาทก็ได้รุ่น ซื้อน้ำเจียมาล่านั่นแหละพี่น้อง เพิ่นให้มาละสองศูนย์ศูนย์
อ่า เอฟ
ศูนย์ศูนย์สอง จะบริซื้อสามตัวดอกต้นเอาแต่เลข
ขอเฮงๆมันๆเด้อมื้อนี้เด้อเอฟซีทุกๆคน
สองตัว อย่างไรก็ขอให้คนที่เข้ามาดูมาชมเฮงๆปังๆคือหวยเมื่อสุขุสุขคนกันแล้วกันไปลองเจอกันคลิปหน้า
โดย ถูกหวยนำเฮ็ดเจียวมาล่ากัน
จ้า
ทั่วหน้าเลยเด้อครับ
ตามคลิปหน้าพี่น้อง
ไปแล้วสบายดี